กบิลพัส ประวัติและความเป็นมา นครกบิลพัสเกิดขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของพระโอรสและพระธิดาของพระเจ้าอุกากราช หรือโอกากราช ผู้สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าอิศกวากุในตำนานมหากาพย์ ผู้ครองนครแห่งหนึ่งในอินเดียภาคเหนือ เท้าความจากเมื่อพระอัครมเหสีทิวงคต ทิ้งพระโอรสสี่พระองค์ นามว่าอุกามุก กรกันทะ หัตถินีกะ และสินีปุระ และพระธิดาห้าพระองค์เอาไว้ให้ดูต่างพระพักตร์ ต่อมาพระเจ้าโอกากราชได้อภิเษกมเหสีใหม่ นามว่าชยันตี มีพระโอรสใหม่ นามว่าชยันตะ และพระนางมีพระประสงค์ให้พระโอรสชยันตะเป็นกษัตริย์ครองนคร จึงปฏิบัติเอาพระทัยจนพระเจ้าโอกาสราชหลงเสน่ห์ ทรงพลั้งพระโอษฐ์ประทานพรให้ตามที่นางประสงค์ พระนางชยันตีจึงถือโอกาสขอราชสมบัติพระราชทานแด่พระโอรสชยันตะ เพื่อรักษาสัจจะ เป็นกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ พระเจ้าโอกาสราชก็ประทานราชสมบัติให้ชยันตะกุมาร รับสั่งให้พระโอรสและพระธิดาผู้น่าสงสารทั้งเก้าพระองค์ พร้อมด้วยข้าราชบริพารเสด็จออกจากราชอาณาจักรไป พระโอรสและพระธิดาทั้งเก้าพระองค์ก็เสด็จมุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์ พระกุมารและพระกุมารีเก้าสีพี่น้องเสด็จมาถึงป่าไม้สักกะอันเป็นที่อยู่ของกบิลดาบส อดีตกษัตริย์ออกผนวดเป็นดาบส พระดาบสถามสาเหตุที่เสด็จมาจนถึงที่นี่ ทราบความว่าเหล่าราชกุมารต้องการสถานที่สร้างนคร เพราะความที่เป็นผู้รู้วิชาภูมิพยากรณ์ด้วย กบิลดาบสจึงชี้ลงตรงพื้นที่ที่ตนสร้างอาสมอยู่ กล่าวว่าที่นี่เป็นที่ชัยภูมิวิเศษ และมอบที่ให้ราชกุมารก็สร้างราชวังขึ้นมาตรงที่พระดาบสปลูกอาสมนั้น นครที่สร้างใหม่จึงมีนามตามผู้ให้ว่ากบิลพัส และเพราะสร้างในท่ามกลางป่าไม้สากะหรือสักกะ จึงได้อีกชื่อว่าสักกะชนบท และเรียกพวกตนว่าชาวสักยะ ครั้นพระกุมารและกุมารีทั้งเก้าพระองค์จัดการสร้างบ้านแปลงเมืองเสร็จแล้ว พระโอรสและพระธิดาสี่คู่ ยกพระธิดาองค์พี่เสียองค์หนึ่ง นอกนั้นต่างจับคู่อภิเษกสมรสอยู่กินกันในหมู่พี่น้อง เพราะไม่ต้องการให้เลือดกษัตริย์สักยะ ต้องผสมกับกษัตริย์ตระกูลอื่น ได้โอรสธิดามากมาย นับได้ว่าพระโอรสพระธิดาแปดพระองค์ของพระเจ้าโอกาสราช เป็นต้นวงศากยะมาตั้งแต่บัดนั้น ส่วนพระพี่นางเธอภายหลัง ได้อภิเษกกับเจ้ารามนคร มีพระโอรสและธิดาสืบเชื้อสายต่อมา และนับเป็นต้นวงโกริยะ ซึ่งต่อมาก็เป็นราชวงศ์ฝ่ายพระมารดาของพระพุทธเจ้า ศากยวงศ์และโกริยวงศ์ต่างสืบเชื้อสายต่อมาโดยไม่ขาด จนมาถึงสมัยพระเจ้าสุทโธทนะ ฝ่ายศากยวงศ์พระองค์ก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางสิริมหามายา ฝ่ายโกริยวงศ์ประสูติพระโอรสนามว่าสิทธัตถะ และพระสิทธัตถกุมารก็ได้อภิเษกกับพระนางยโสธราแห่งวงโกริยะอีกเช่นกัน ได้พระโอรสนามว่าราหุล ภายหลังพระสิทธัตถราชกุมารเสด็จออกผนวด แสวงหาโมกขธรรม ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนา นครกบิลพัส หลังจากพระเจ้าสุทโธทนะสิ้นพระชนม์ รัชทายาทนับตั้งแต่พระสิทธัตถะ พระนันทะ พระราหุล ต่างออกผนวดสิ้น ไม่มีรัชทายาทสายตรงจากพระเจ้าสุทโธทนะสืบราชสมบัติ เป็นเหตุให้ราชสมบัติกบิลพัสตกแก่พระมหานามะ พระเชษฐาของพระอนุรุทธเถระ พระโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ พระเจ้าอาของพระพุทธเจ้าปกครองสืบมา แต่ก็มีเหตุให้เมืองกบิลพัสต้องถูกภัยสงครามย่อยยับ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ราชาแห่งสาวัตถี แคว้นโกศล ประสงค์จะเกี่ยวดองเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า ทรงขอราชธิดาศากยะมาเป็นมเหสี แต่ชาวศากยะหยิ่งในศักดิ์ศรีเลือดศากยะ จึงได้ส่งธิดาของเจ้ามหานามะ ชื่อ วาสภขัตติยาที่เกิดจากสนมทาสีไปถวาย ภายหลังพระนางวาสภขัตติยาได้ประสูติโอรส นามว่าวิทูตพระ ครั้นวิทูตพระราชกุมารเจริญพระชันษา มีพระประสงค์จะไปเยี่ยมญาติฝ่ายพระมารดาที่นครกบิลพัสดุ์ จึงเสด็จไปพร้อมทหารกองเกียรติยศ การต้อนรับของชาวศากยะไม่สมพระเกียรติ เพราะดูหมิ่นว่าเป็นหลานนางทาสีพระสนม คล้อยหลังวิทูตพระราชกุมารกลับไป ก็ช่วยกันชำระที่นั่งที่นอนของวิทูตพระ พร้อมนินทาลับหลังว่า แผ่นกระดานนี่บุตรของนางทาสี ชื่อวาสภขัตติยานั่ง ความลับไม่มีในโลก ทหารชาวสาวัตถีคนหนึ่งเกิดลืมอาวุธส่วนตัวในที่พัก จึงรีบกลับมาเอาอาวุธ พร้อมกับได้ยินคำกล่าวนินทาเป็นในๆ สอบถามได้ความว่า วิทูตพระราชกุมารเจ้านายเขาเอง มีชาติกำเนิดต่ำ เป็นลูกนางทาสี ทหารคนนั้นจึงนำความมาเล่าบอกแก่หมู่ทหาร เหล่าทหารก็นำความไปทูลวิทูตพระอีกทอด วิทูตพระรู้สึกเจ็บแค้นที่พระญาติดูหมิ่นเช่นนั้น ผูกใจเจ็บอาฆาตเอาไว้ว่า บัดนี้ขอให้ชาวศากยะเอาน้ำเจือน้ำนมล้างแผ่นกระดานที่เรานั่งไปก่อนเถอะ ส่วนเราจะเอาเลือดจากลำคอของพวกมันมาล้างแผ่นกระดานนั้น ต่อมาพระองค์ได้เป็นกษัตริย์ ครองโกศลรัฐ จึงยกกองทัพมหึมาจากสาวัตถี เพื่อมาเข่นฆ่าชาวศากยะ ในระหว่างศึกล้างอายกำลังประชิดพรมแดนนั้น พระพุทธเจ้าเสด็จมาเพื่อห้ามทัพที่พรมแดน โดยแสดงพระองค์เป็นในใน ด้วยการประทับใต้ต้นไม้ที่มีเงาโปร่งแดดส่องลอดได้ในแดนศากยะ และราชาวิทูตพระทูลเชิญให้พระพุทธเจ้าเสด็จมาที่ร่มไม้ใบดกที่ฝั่งของตน แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เสด็จตามคำเชิญ พลางตรัสว่า ร่มเงาของพระญาติย่อมเป็นของเย็น แสดงให้เห็นว่าการเป็นญาติกันย่อมไม่เดือดร้อน มีแต่ความร่มเย็น แต่วิทูตพระพระทัยถูกเผาด้วยความอาฆาตพยาบาท คำพูดของพระพุทธเจ้าไม่สามารถดับความโกรธได้ สุดท้ายสงครามก็เกิดขึ้น ชีวิตชาวศากยะถูกผลาญไปเป็นเบือจนไม่สามารถสืบได้ว่า ยังเหลือผู้ใดเป็นกษัตริย์ครองนครต่อมา อย่างไรก็ตาม นครกบิลพัสดุ์คงไม่พินาศล่มสลายจนหมด จากหลักฐานในมหาปรินิพพานสูตรก็แน่ใจว่าคงต้องมีกษัตริย์ครองนครสืบต่อมาอยู่ เพราะเมื่อหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานและถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระนั้น ปรากฏว่ามีทูตจากกษัตริย์แห่งสักกะชนบท มาขอแบ่งบรมสารีริกธาตุจากกษัตริย์มัลละ ผู้ครองนครกุสินาราดังความว่า พวกเจ้าชาวสักยะชาวกบิลพัสดุ์ได้ทรงสดับพระผู้มีพระภาคปรินิพพานในกรุงกุสินารา จึงส่งทูตไปถึงพวกเจ้ามัลละ ผู้ครองกุสินาราว่า พระผู้มีพระภาคทรงเป็นพระญาติผู้ประเสริฐของพวกเรา พวกเราควรจะได้รับส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุบ้าง จะได้สร้างสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและทำการฉลอง ครั้นได้พระบรมสารีริกธาตุหนึ่งทนานแล้ว นำกลับไปสร้างสถูปเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้เป็นหลักฐาน ปรากฏอยู่ที่บ้านปิปลาหวา ใกล้สถานีรถไฟเนาตันวา พรมแดนอินเดีย เนปาลในปัจจุบัน